สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ อาหารเช้าค่ะ ผัดถั่วอีกแล้วนะคะ ผัดถั่ว ถั่วผัดเผ็ดนะคะ ผัดพริกแกง ถั่วผัดพริกแกงนะคะ ใส่เนื้อหมู เดี๋ยวหั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ
ไอ้หลังหมาเรามีไอ้หลังด้วยเนี่ย
ที่ไหนเมื่อไหร่
แล้วมันไปไหนแล้ววะไอ้หลัง
ก็ตายเอ้ยแต่พ่ออยู่นู่น สีขาวอ่ะ
ไอ้หลังมัน
สีขาวใช่ไหม
หัวสีน้ำตาลไง
ตัวเหลือง
เออ มันเป็นอะไรตายวะ
โอ้ย
มันมาจากไหนวะไอ้หลัง
แล้วไปเอามาจากไหนนะทำไม
ไม่รู้
ภาพนานแล้วมั้ง
นานแล้วอะดิ
อ่ะ
เนี่ยไอ้ตัวนี้ ตัวไหนวะเนี่ย
ไอ้ด่างเราจริงๆอะแหละ ไอ้ด่างแต่เล็กๆงั้นน่ะ เอาภาพนี้ไปจากไหน
ไอ้หลัง หมาแม่นี่แหละมันชื่อไอ้หลัง ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
น่าจะเป็นไอ้ด่างหรือเปล่าแต่พ่ออยู่อ่ะนั่นถ่ายตอนไหนนะ หนูก็
2014
14 14 15 16ไม่มี หมาปีชาเลี้ยงไว้ที่หอเปล่า ที่อยากได้เอามาว่าเอาหมามาตัวหนึ่งอ่ะถูกป่ะ จริงไหม
ใครเอามา
ปีชามันเอามาตั้งแต่ที่อยู่หออ่ะ
ไม่ใช่คนละตัวกันแล้วมั้ง
บ้านเรา
พี่ชาเอามานั่นไอ้กี้
เออเอาไปเลี้ยงที่หอมีป่ะ
เอาเลี้ยงที่หอ
มีว่าเอาหมาไปที่หอนะอยากได้หมา
เหรอ
เออแล้วเอาไปไว้ไหนล่ะ
ไม่ใช่อ่ะไอ้หลังตายอยู่บ้านเรานี่แหละถ้าจำไม่ผิด ไอ้หลัง <laughs> มันมีไอ้หลังด้วยเหรอวะ
เอาน้ำมาแช่ถั่วให้หน่อยที่ถั่วเขาไม่แข็งเลยอ่ะ ถั่วน่วมหมด ไม่แช่น้ำถั่วมันนิ่มไง
เนี่ย
แต่ถ้าเราแช่น้ำเดี๋ยวเขาก็จะแข็งตัว อ๋อ ถั่วมันอ่อนนะคะเพื่อนๆเขาไม่ชุบน้ำ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหั่นหมูค่ะ ผัดเผ็ดถั่วนะคะ แล้วก็จะมีไก่ย่างค่ะ เดี๋ยวลูกชายมาก็จะได้กินข้าวกัน ทำรอลูกค่ะ หมูเราแช่แข็งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ เก็บ ช้อนสองถุงแล้วก็ใส่ห้องฟิตเอาไว้เลยนะคะเพื่อนๆ เก็บไว้กินได้ละนานๆ ถ้าไม่แช่ช่องฟิตจะไม่ได้นะคะ หมู เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันเลยค่ะ ผัดเผ็ดถั่ว ก็จะมีพะโล้เมื่อวานยังเหลืออีกชามหนึ่ง เอาวันนี้ไม่ปิดหน้าต่างเหรอน้องสาว น้องปังปังอีกแล้วสายติดน้องปังปังทีเด้
นี่ โอ้ นี่หัวลงมา
อะไรน่ะหนู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โกย
โอ้ยเราจะจับไปจากไหน เฮ้ยยังมีไก่มาเยอะใช่ไหม เจ้ามึงไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปทำอะไรมาได้ไก่มาเนี่ย
เออบอกมาดิ มันว่ายตรงไหนวะ มีเพื่อนบ้านเอาไก่มาฝากหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆเราจะทำอะไรกินดีคะ อุ๊ยหนึ่งอย่าง เราจะทำอะไรกินดีนะไก่ เพื่อนบ้านเอาไก่มาแจก
อ๋อ
ได้กินไก่ที่ไหนเราจะเอาทำอะไรดีมาใส่น้องสา
ไก่
ไก่มันเป็นไก่นี่ผัดเผ็ดอร่อยนะเนี่ย
ไม่
นึ่งเหรอ อะไร
นึ่งนั่นแหละจิ้มน้ำส้ม
อ๋อนึ่งต่อเขาไปเอามาจากไหน
ไหว้
อ๋อ
เจ๊มน
ได้ จริงเอ้ยเฮงเฮงรวยรวยๆเอาไก่มาแจก เอามาขัดนี่เร็วอย่าไปเล่นลูก มาทำหน้าต่างให้แม่ก่อน กวาดขยะออกให้หมดเลย ไปข้างนอกเลย เป็นไง ดูคุณเอพีเขาไหว้ที10 ตัว9 ตัว ไหว้ไก่ เดี๋ยวนึ่งเลยเดี๋ยวล้างหม้อมานึ่งไก่เลย เขานึ่งแล้วแหละแต่เราจะนึ่งให้ร้อนอีก <coughs> โอ้ย อ้วนอีกแล้วคุณแม่ เออ เฮ้ยมาดิ เอา
ได้ถ้ากลัวก็พังเกินไป โอ้ยโทนน่ะ
มันอร่อยอ่ะ ระวังอย่าขัดแรงนะที่ฝุ่นมาค่อยๆลูบ อือหือ
ถ้าโอน อ๋ออันนี้มันล็อกข้างล่างไม่ได้ล็อกได้ข้างบน
ก็ได้นะ
มันแข็ง
เหรอโอ้ยเดี๋ยวขัดมันก็ออกแล้ว
ต้องซื้อน้ำยา
ถ้าเราไม่ปิดเดี๋ยวเขาปิดไม่ได้เราต้องปิดเขาไว้
ต้องซื้อน้ำยามาฉีด
อืม ต้องสั่งในที่เขาประมูลนั่นสิพวกถูก แต่พินทาไม่ค่อยประมูลเลย เสร็จแล้ว หมูแค่นี้ก็ไม่มีปัญญาจะกินกัน โชว์ไว้ก่อน <laughs> โชว์หมู เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดถั่วนะคะ ลูกๆก็ไม่ยอมกินหมูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ให้คุณแม่กินอย่างเดียว นึ่งไก่อีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตำน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวจะให้ลูกเขาแปะกระดาษที่หน้าต่างนะคะ <laughs> แปะกระดาษที่หน้าต่าง ให้มันดูดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปอยู่สารคามแล้วไม่มีใครช่วยคุณแม่ค่ะ
ไอ้ตรง ผนังนั่นจะให้ทาสีว่าจะให้แปะ
อ๋อ มีสีนี่นะเอาสีมาทามันก็ลบแล้วนี่ได้
สีนี้ค่ะ
โอ้ทาสีเอาดีกว่า
ไปหาลูกกิ้งมาให้แค่นั้นเอง
อีกแล้ว ลูกกิ้ง หาแป้งเก่าๆมาแต้มก็ได้แล้ว
ไอ้โหน่งไง
ถามโหน่งเดินเข้าไปหาเขาหน่อย นี่เลยนะคะไก่ไทย
โหน่งไม่ทาสี
ไก่นึ่ง
ปิดเร็วๆ
ไหนล่ะ ฝา
หัว
ฝาแล้วค่ะรู้นะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย
โอ้ย
<laughs> ปัง หลบแม่หน่อย เดี๋ยวเหยียบเลย ชอบมายุ่งกับแข้งขา ครอบฝาไว้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวได้ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มไก่กันนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีไก่นึ่งกินนะคะ ตำให้ละเอียดไปเลย บีบมะนาว
ใส่ไงวะ
ฮะจะปิดประตูเหรอ
<laughs>
อ๋อ
ใส่ก่อนไม่ได้
ใส่อ๋อจะปิด ทำรังทำยัง
แล้วนะพอแล้ว
อ๋อ ปิดได้เดี๋ยวเอาเข้ามาถึงมาปิดข้างในอย่างนี้ ให้ลูกแปะกระดาษให้นะคะ เอากระดาษมา
พอมันเก่าแล้วแม่ก็ไปซื้ออันใหม่มาให้เก้แปะให้ก็ได้
<laughs>
50 บาท
น้ำตาลสักนิดหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่ของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนวนา เก็บขยะ เดี๋ยวได้สับไก่ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวได้ไปกินข้าวกันค่ะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาสับไก่นึ่งไปกินกันค่ะเพื่อนๆ น่ากินจังเลย ตกน้ำ ไก่ไทย
โอ้หมา ลัง ไอ้ฟังมันดูแม่สับ
ปังอย่ามายุ่งเลย เดี๋ยวได้กิน ปังรู้ดี
เหมือนมันหอมมันนะ
ใช่หอมไก่นึ่ง
ได้กลิ่น
ของอร่อยนะเนี่ย
รีวิวบูดเลย วิ่งปรูดเลย
นี่เลยค่ะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าว อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแม่ก็ใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้า
เฮ้ย ดูไปดิ
ลู
ดู
กก็ โอ้ยลูกสาว
จะใส่อย่างเดียวเลย
เอาเปิดฝาเครื่องนะคะเพื่อนๆ
ปั้นเลยนี่
<laughs> ปั่นไก่คุณแม่ไม่ต้องมาล้างเครื่องทำไมอ่ะ
น้องปังออกมา
ครึ่งตัวก่อน
น้องปังออกมา
ค่อยไปล้างกินข้าวก่อนหิว โอ้ย มาเอาชามไปเลยลูก ระวังโดนปลั๊ก
ไม่โดนหรอกรู้
ถือมันดี แป๊บๆเดี๋ยวนะถ้าโดนปลั๊กไฟมันวูบวูบ
แม่อย่าให้ไปโดนอะไร
ปลั๊กนะ แม่เคยทำโดนแล้วไง พอน้ำโดนตรงนี้นะ
เออ
ที่ปลั๊กอะ
เออ
ไฟคือลุกเลย
เรื่อย
พอไปถึงปลั๊กที่เสียบไง ปลั๊กที่เสียบอะเข้าไฟเลยอะ
โดนแล้วแม่ไปโดนอะไร
ก็มันโอ้โหคนเราเนาะ
น้องหลงว่าแล้วไง
กว่าจะเรียนรู้ ปลั๊กไฟ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆมีไก่นึ่งไก่ย่างมีทั้งไก่นึ่งทั้งไก่ย่างเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ผัดพริกแกงถั่วนะคะแล้วก็ไข่พะโล้โอ้ย มากินด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนๆ FC ทั่วโลกเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่นึ่งเลยค่ะ ไก่ไทยแท้เลยนะคะ เอากินเอากิน อร่อย
ผมคงไม่กล้าตัดสินใจ
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆฝากกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยค่ะ
เพื่ออายไม่รู้จักคุณชนนท์อยู่ดี แต่ว่า
อร่อย
คุณจะเอาให้ผมดูทำไมอะครับ ผมว่าน่าจะให้อานิรุธหรือว่าคุณชนนดูมากกว่านะ
ไก่กินเฉยๆ ไก่พันเลี้ยง
ครับคุณน้ำฝน
ไก่สับสาย
นี่ นายตัดสินใจได้หรือยังว่าจะมาทำงานให้ฉันหรือเปล่า
อืม
ทุกคนเขารอคำตอบนายอยู่นะ
ขอโทษครับ คุณน้ำฝน
อร่อยค่ะ
ของแบบเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาตัดสินใจหน่อยสิ คุณเนี่ยบังคับขู่เข็ญผมจังเลยนะ
มากินด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ
แต่ว่าฉันต้องการคำตอบด่วนที่สุดเข้าใจไหม
ใจเย็นๆหน่อยสิ ไว้ผมตัดสินใจได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะบอกคุณแล้วกัน แต่ ตอนเนี้ยผมคุยธุระอยู่ แค่นี้ก่อนนะครับ
บ้าน เล่นตัวไม่สน
อืม ถั่วผัดเผ็ดก็อร่อยค่ะ
น้ำฝนโทรมาทำไมเหรอคะ
อ๋อพอดีคุณน้ำฝนน่ะชวนผมไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของแกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ตัดสินใจหรอกนะครับ เพราะว่า ผมก็ชอบออกทีวี
อ๋อ เรื่องงานนี่เอง แหม ก็เดี๋ยวนี้คุณเฟิร์นดังใหญ่แล้วนี่คะ
รอลูกไม่ไหวนะคะลูกชายยังไม่มาเลย
ใครๆก็อยากให้คุณเฟิร์นไปออกรายการกันทั้งนั้นน่ะ
คุณแม่หิวก่อนแล้วค่ะ
ไม่แน่นะคะ วันข้างหน้าเนี่ยคุณเฟิร์นอาจจะกลายไปเป็นพระเอกชื่อดังก็ได้
ลูกชายยังมาไม่ถึงบ้านเลยนะคะ
ไม่เอาดีกว่าครับ ผมชอบใช้ชีวิตแบบเรียบๆเงียบๆเหมือนเดิมดีกว่า
น้ำฝน
อืม
กลับแล้วเหรอ พี่ถามอะไรหน่อยสิ อะไรอ่ะ พักเนี้ยชอบทำหน้าตากรุ้มกริ่มไปเรื่อยเลยนะ มาถามอะไรอะจ๊ะคุณพี่ ก็ เรื่องที่น้ำฝนจะชวนคุณเฟิร์นเขาไปเป็นแขกรับเชิญอ่ะ พี่ติดตามรู้ได้ไงอ่ะ
อืมอร่อย
เขาบอกเหรอ เปล่าเขาไม่ได้บอกนะ
น้องปังปังอยู่ไหนเนี่ย
คือที่พี่รู้เนี่ยเพราะว่า พี่กินข้าวอยู่กับเขาตอนที่น้ำฝนโทรไปอ่ะ
น้องปังปังก็ชอบ
อืมนอนรออยู่ใต้โต๊ะ
<laughs> นอนรอ
ก็อย่างนั้นนั่นแหละลูกค้าเขาขอมา ไม่สิเรียกว่าบังคับมากกว่า
กระดูกอ่อนให้น้องปังปังเนาะ
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้น้องมาจะถอนสปอนเซอร์ ฉันส่งกลุ้มใจจะตายแล้วเนี่ย แล้วทำไมต้องกลุ้มใจด้วยล่ะ
กระดูกอ่อนให้เขากินหน่อย
ก็ยายเพลินนะสิเล่นตัวยังเบียร์พวงโตฉันไม่มี ไอเรานะก็ต้องขอร้องแล้วขอร้องอีกทำตัวอย่างกับเป็นดาราค่าตัว100 ล้านอย่างนั้นแหละ ก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นคนดังนะสิก็เลยต้องคิดหนัก งั้นเอางี้นะ เดี๋ยว
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
พี่จะช่วยพูดแทนเพลินสักทีนึง
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ
เอาอะไรอีก 20 บาทใครขอก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ
ขอให้รู้ว่าตอบตกลงสักทีเถอะ ฉันโสดฉันเบื่อจะง้อละ
ฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย